ว่าสิไปเอาปลาขอนใหม่พี่น้อง จังไรจังว่าฝนตกมาเมื่อคืนนี้ น้ำเต็มให้หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนอินดี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิออกนาพี่น้องเอ้ยเอาโปมก้นหอย ไปจูบน้องพี่น้องมื้อนี้ อันหลังจากไป อัน ออกมาหน้าหมู่บ้านนี่เห็นน้ำบกพี่น้องก็เลยว่าอยากลองไปจูบน้องเบิ่ง ส่วนอันอีพ่ออีแม่ออกไปกินข้าวอยู่หน้าเลยเนาะ แล้วก็ส่วนเด็กๆก็สุกออกมาแบกเอาโปมก้นหอย อีพ่อเราสูบน้ำออกพี่น้อง ฝนตกซ้ำพี่น้องเอ้ยตำอิดว่า อันสิทาน้ำบกกว่านี้เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาไปเอาปลาขอนเนาะไปเอาปลาขอนแล้วก็มันค่ำก่อนพี่น้องก็เลยเอาปลาบ่เบิดก็เลยว่า <laughs> สิป้าไว้เลยก็ว่าสิว่ามืออื่นมือฮื้อสิมาเอาใหม่ ถัดว่ามื้อคืนนี่ฝนตกแห้งเติบพี่น้อง แต่ว่ายังจูบน้องไหนดอก เดี๋ยวมันขึ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เตรียมของแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวประสุกสิออกไปก่อนสิไปเตรียม อันนั้นเนาะเตรียมบอนจูบก่อน สิสูบถาเพราะว่าพุ่นแหละย่ามแหละพุ่นแหละคนน่าจะจังได้เนาะ เดี๋ยวประสุกจะเอารถออกไปแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งรถต้องเปาะพี่น้อง จะเอาโปมไปจูบสองอันน่าจะบกไว้อยู่ ไปพี่น้องเอารถออกไปเนาะ แล้วก็มาเหมือนสบายดีลูกพี่ <laughs> แล้วก็มาสองโต เดี๋ยวจะเอาไปสูบไว้ไปสูบขาพี่น้องไอเตรียมตั้งโฟมไว้ เพราะว่ากลัวน้ำสิบกกะน่าจะประมาณ สามสี่ชั่วโมงพู้นแหละเพศเที่ยงเพศพู้นแหละจึงสิเลยเก็บปลา หากแต่ว่ามือนี่เฮามีโฟมสองโฟมเนาะน่าจะเลยเอาไว้อยู่ สูบปลาสูบปลา กินปลาเด้อ โอ้ย มันบกเลยเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขับรถมือเดียว เดี๋ยวขับเลขสองหรอก ไปไปเอาเถอะเนาะ เล็กน้อยก็จักไปไสเบิดโอ้ย บ่ทันตื่นกันพี่น้องเลย อันนี้เป็นแม่น้ำเซโดนนะพี่น้อง เอฟ ซี เขาเข้ามาใหม่เรื่อยๆเนาะเขาเลยต้อง <laughs> เขาเลยต้องเว้าเรื่อยๆบอกเรื่อยๆ เพื่อบางคนเพิ่นถามนะ นี่ได้ลูกชาย ฮะ ขี่รถเหรอ ตัวเด่นนะว่าจะไทยได้นี่พี่น้อง ตัวเด่นไทยได้นี่ดึกสอดไทยลาว เกิดอยู่ไทยใหญ่อยู่ลาว ทางไปหน้าปีนี้ก็ ไปสำบายกว่าทุกทุกปีเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เละ เอื้อยมาถมเนาะ อัน Bao soukเนี่ยครอบครัว Bao souk อันออกเงินถมอยู่นี่ ซื้อดินมาถมเพราะว่าหน้า Bao souk ไปทางนี่แล้วก็ทางนี้เป็นทางเที่ยวไปปราสาทนำพี่น้อง ไปพี่ปราสาทบ้านของบ้านต่างๆนี่แหละ แต่ก็มี เอฟ ซี ออกซอยนำพี่น้อง ตามในคลิปเอื่อย Bao souk เนาะ เพิ่นออกซอยแล้วก็มีไผแน่แหละนี่เห็นเห็นมีหลายคนอยู่ เพิ่นซื้อดิน อ่าให้หั้นนะ เพราะว่าอยู่นี่มันสิเป็นห้องแต่ก่อนนะพี่น้องมันบ่ได้เป็นทางสูงจังซี่นะมันเป็นห้องแบบห้องน้ำเลยนะพี่น้องห้องน้ำใหญ่ๆนะ แต่ยามฝนมันก็เป็น เละเลย <laughs> การสัญจรไปมาก็ลำบากพี่น้อง เอ้ยเลยมาถม ถมปีที่สองเนี่ยจังได๋ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ปีหน้าเบิ่งอีกคันมันนั่นนี่ เอ้ยน่าจะบ่ได้ถมหรอกเพราะว่าปีหน้านี่สิเฮ็ดอยู่ทางบ้านเฮ็ดอยู่เรือนตัวเอง เฮ้ยพี่ ได้ สิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว สิฮอดแล้วเพื่อน <laughs> ไป ไปลงเด้อตัวเด้อ จะลงไหน โอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้อง เพื่อนี้สองคันเด้อเนาะ โอ้โบมตัวนี้แป๊บเดียวก็แล้วลอกดีนะ โบมพญานาค <laughs> โอ้มาเอาโปมก้นหอยมานำอยู่ สูบมันสามโปมเลยนี่ <laughs> เอาแห้งข้นเดี๋ยวหมุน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  เออ เออ นี่ได้พี่น้องน้องเขาเนาะ มือนี้ก็สิลองเห็นปลาบอดอยู่บ่เห็นเด้เนาะขึ้นอยู่เนาะ ขึ้นอยู่พอกอยู่พอกอยู่ มือนี้ทีมงานเข้ามามีบ่าวปอแต่ก็เคยทางบริคำไส้เนาะไอ้แสง เดินทางมาจากบริคำเซอร์ <laughs> สบายดี
ไปดี
<laughs> ไอ้แสงเนาะพี่น้องเพิ่น
เดินทางมาแต่ไกลด้วยนี่
เพิ่นเป็นคนบริคำเซย
เออคนบริ
เพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านต่างหลัง จะก็มาเอาอยู่แถวนี่เซยเนาะเมียเนาะ
ฟุกว่าเลยจะได้
<laughs> ฟุกบ่ <laughs> ติดใจของหวานต่างหลัง ปิดเพลงให้นะครับสุก เออเท่
เอาลงกันบ่ มันใส่อะไรนี่แป๊บเดียว
เอาคือว่าใส่บ่ได้บ่ได้ใส่โดนละ
เดี๋ยวมันตาบมันยังแน่นี่ มันไปแล้วมันสิยัง
กดปิดเพลงนะ เท่
ตัวไหนตัวน้อยลงก่อนบ่เอาไปไงซะ
อันตัวใหญ่ลองเบิ่งบ่
เออลองมือ
นี่เด้อรถเฮาสิสูบออกข้างนี่แหล้ว
นี่จะย่างไว้ที่แสงตูดไม้เขาเออเอาโปงใส่ไม้ก่อนก็ได้เจ้ามาโปงใส่หลุม
โอ้เสียดายตู่ตัวตายเนาะ
แปลงอะไรเดี๋ยว
ได้แล้วบ่เอามาอยู่บ่ล่ะ
อืมอยู่สิผม
เอา สิไปว่าโอ้ยยังสว่าแปลงไรเลยดิ
เอากับแปลงอะไรแล้ว
โอ้ยยกขึ้นอีกทีไปนึงโอเคไปเลยไปเลย มันของอันนี้ อู้หนักเป็นหนักเลยนี่เนาะ
เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวเราสิปะนั่นก็ปะดีแต่ว่าอันนะฮะ เอาถือหลัวมานำแล้วมึง เอาเอาหมากับพอหมาเอาสู หมาก็จะเป็นเนาะ อันนี้เป็นน้องที่เขาจกดินออกพี่น้องจกดินไปถมหมู่บ้านในปีสองพันเท่าไหร่สองพันสามบ่ ประมาณสองพันสามนี่แหละ หรือสองพันสองตอนนั้นจกไปแล้วก็ได้น้องจังสิเนาะก็เลยพอได้สูบสุปีสุปี
มันบ่ได้เอ้ยเสียงมันก็มาขายโต
มาจอบเบื้องหน้าหมู่บ้านนี่ เห็นน้ำบกน้ำปกติซ้ำย่ำแหลงเลยก็เลยว่าส่วน
นี่บ่ไม่พยายามไปหัน
ทีมงานมาจูบมากินปลาม่วนน้ำกันเนาะพี่น้องจูบปลาย่ำได้ม่วนนะ
บอกว่าห้องจะเอาเขาสิเด้อห้องหอยนี่มันสั่นเนี่ยมาลองก่อน
จังไดก็ได้ จะเสียจังไดจะสูบจังได
เอาบ่ใส่ท่อเลยตัวนี้ คงมาปอมันสั้นนะ บ้า นี่จะโคมได้สั่นเด้อ
<laughs> หรือว่าเอาทางปากมันบ่ได้บ่ ใกล้ๆบ่นี่ เออสูบซ้ำได้ครึ่งหนึ่งก็ได้เอาซ้ำครึ่งหนึ่ง
โอ้มันจะเกิดแล้ว เฮ้ยเขาสิเอายับไปหันเอา ว้าวตัวหนักเหรอวะ
มามามา ยับมายับมา
เอาลงไว้เยอะ โอ้
เออ
หักหลายหักหลาย
แก้วแก้ว
มัดใส่นี่นี่
มันสิบ่ได้อันนี้ก่อนบ่ เอารถคันน่ะเขาก่อนบ่
ลงเขาก่อน
เออ
ไปไปเอารถมาเขาก่อน
เดี๋ยวบาสุกเอารถก่อนบ่
มันบ่อยากรถมาอย่างเงี้ย ว่าล็อกเนาะ ทีมงานสายเมาเนาะเดี๋ยวตั้งคือกันนะ ตั้งซื้อเฟซคือกันนะนะ
ทีมงานชายมากวะ
เบิ่ง ซื้อเฟซทีมงานสายเมา ทีมงานสายเมาเนาะ
เปลี่ยนนามสกุลเด้อ ทีมงานชายตบ
ทีมงานสายสม เราก็สีแล้วเปลี่ยนกันแหละ โอ้ เนาะอันนี้
เขาจะเอาเอารถไปพุ่นเนาะพี่น้องเอารถเข้าไปหัวน่ะพุ่นแหละเอาทุกกับครับรถเอ้ยรถเมื่อนาเขามาใส่อันนี้อยู่นี่แหละคืออยู่บ่พี่น้องโอ้โอ้ขับแต่เว้ย
หาก่อนวะหาก่อน
ได้อยู่บ่เว้ยสายบู
เอาอะไรบอกจะลองเอาลงต้องเอาอะไร
ยังกับเลี้ยวลงไปขาดก้อนก็ได้เนาะไปอยู่
ไปดีกว่า เออก็มายังสุกออกแล้ว
เฮ็ดคือแต่ข้าตะกี้เนาะผู้ใดว่าเอามือใส่อันนี้
เออ
อ่ะอันนั้น
ไอ้แหละพ่อไอ้จอย
แม่นไอ้อ้อยบ่ไอ้แหล่เนาะ
เออเออ
นี่เขาจะว่าอยู่
เออแล้วเอาเอามือคนนี้
เราพี่ตัวลงเป่าบ่
เออ
เดี๋ยวเนาะ
หมายที่ยังบ่หาเนี่ยว่าหาเนี่ยหมดแล้ว
ขาดปุ๊บ หมอน่ะหมอนี่เกิดแล้วบ่ตอนน่ะ
เกิดจังไร
หมอนี่บ่ทันเกิดซ้ำ
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อ
เดี๋ยวเราสิเอา โปมก้นหอยมาใส่นี่แล้วก็โปมพญานาคใส่หั่นเพื่อนโปมอย่างโปมพญานาคแต่ว่าเนาะ
ฟังขี้เอาวีมันเดิน
ฮะ
ฟังขี้ออกวีมันเดิน
ฟังขี้
อืมพญานาคคนแล้วได้ยังเจ้า
โปมพญานาคตัวนี้
นี่นะกระพังเลยเนาะเออสวิงบ่มีอีก
เอามาอยู่
เฮ้ยผักหลายผักหลาย
เขาเตรียมเบิดเลยนะบ่ต้องห่วงนะเฮ้ยมันบ่ได้ยากเลยเฮานะมันเฮ็ดจะได้ว่าตัวนี้บ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยนี่เอาลักมาตอกใส่บ่เห็นนี่พอแล้วเฮ็ดอยู่ข่อยเอามาอยู่ลักของข่อย
เอามาอยู่บ่
สองอันพี่น้อง
กินเหล้ากินเบียร์กันเถอะนะ
เดี๋ยวเฮาสูบแล้วเฮาสิหาบอลนั่งนั่งใส่ดีเฮาวะ
มันก็ไปแล้ว
บอลหันเนาะ
อืม
หรือว่าบอลผุนวะ
มันก็ฮะ
หรือบอลหันแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวเด็กน้อยมาจังมื้อนี้มีเมามื้อนี้เมาเมาเด้อเมาบ่
โอ้อยากลาบเนี่ยแต่มือน้ำมัน
สิลาบหยังบ่ได้กินเหล้าขาวคือโตได้เด้อเออ
ลาบจื้อ
โตเดี๋ยวพากันกินเหล้าขาว
แซง
เอายอมคันเหล้าขาวนี่สิเก่งไผสิว่าเฮาอ่อนก็อย่าเฮาบ่กิน
ไอ้แซงนี่พากินไอ้แซง
เฮาเมื่อยเฮาอันนั้นเมายามใดคือสิตายดิ <laughs> ชามที่ลูกไหลนะครัวขนาด
เจ้าของกินก็บอกปอกมือสิไปกรุงเทพอ่ะ เมื่อสามปอก
<laughs> ปลา
ไปฮอดกรุงเทพไปเฮ็ดงานเซ่ซ้ายเซ่ขวายังเป็นโบโบอยู่โอ้ยว่ะ
กินแต่เพศงานอีกเนาะ
มามาให้แสง เดี๋ยวบ่ไป
เอาไป จะถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวให้ป้อมเฮ็ดซะ
ใจยังบ่ได้มานำบ่เพิ่นว่ะ
อืม
มาแต่ตัวบ่เพิ่นว่าห่วยเมาเหล้าเนาะ
<laughs>
ไปบ่ถึงบ่
อู้ ขึ้นเลยเฮ้ยขึ้นเลยเฮ้ยขึ้นแนวนี้เดี๋ยวปลาอันนั้นนะฮัน ปลาตองปลาตอง
ใส่เบ็ดมึงอะเห็นอยู่
แม่นบ่เห็นปลาตองบ่
เอาต่ออีก
เออมันตีพี่น้อง
มา
ปลาตองแล้วมันขึ้นแนวนี้นะ พุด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 อยู่
เอายับเข้ามาเลยเขาค่อยหมุนล้อมันเอา
มื้อนี้น่าจะ มานอยู่
มาลูก เฮ็ดดีจาง
เทสเทสระบบเทสระบบ นี่อันนี้ก็สิเป็น อันปากทางเขาเนาะพี่น้องปากทางเขาของน้องเขาก็สิ อยู่กับน้องธรรมศาสตร์เลย น้องตัวนี้บ่แม่นน้องปลาเลี้ยงเด้อพี่น้องเป็นน้องปลาธรรมศาสตร์ บ่ได้เลี้ยงปลาเด้อ บ่ได้ปล่อยปลาพอโตพี่น้องเป็นปลาแบบธรรมศาสตร์บ้านเฮาเลย
โบเดินขึ้นมาก่อน
สูบไปแล้วเทื่อหนึ่งสูบล่าสุดตอนใดวะ
ปีใหม่
ปีใหม่เนาะทางสงกรานต์พี่น้องสูบล่าสุด ทางสงกรานต์ก็เดือนสองสามเดือนมา มันน้ำอันนั้นนะพี่น้องมันน้ำท่วมเลยกะน้ำมันบกนี่ปลาน่าจะหลายบ่สุขคิดว่า เพราะว่าขนาดน้องน้อยๆปกติเวลาน้ำน้ำท่วมมันบกจังซี่มันยังหลายเวลาเอาไปสอน บ่สุขคิดว่าน่าจะหลายเพราะว่ามันน่าจะอยู่นี่หลายเลย
ดีเนาะ เอาพามาก็ได้มา
โตโคมาแก
รักคอยถือมาอยู่อันหนึ่งเออหั่นแหละ
กินเขาที่มันก็บิดอยู่ได้ไง แนวอื่นบิดก็ยังบ่ตกเนาะ
มือ
เออ
เออ มันบิดแน่ไรเฮ้ย
บิดซ้ายบิดขวานะคิดถึงแล้ว น่ะ
พี่น้องเดี๋ยวเขาเตรียมมันนี่ก็ได้จักหน่อย มื้อนี้มันกันแน่นอน
ไม่หนา
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองลองเบิ่งอีกบัดหนึง บ่ถึกซะวะ
ฮะ
มีสายพาดมัน
อีหยัง
บ่ถึกบ่
อืม
บ่ถึกก็ตัดสายพานเท่านั้นแหละ
เอาเออเข้าแล้ว
ไม้ค้ำตีนอยู่ดันเข้าไปแล้วนะมันกิน มันก็บ่ไปแล้ว
เยี่ยม
เยี่ยม
อันนี้วะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เสียวเขาไปผมเบิ่งแสงหน่อยหนึ่ง
สายขวา
เอาเอาเอาไปผม
สายสาย
เออ
โอ
มัน้มันสิหักกัน
สายพานนี่คิ้วเลยนะ
เอาเอาอีกนะแสงเอาเขามาผม
มันต้องสายพานมันสายพานมันต้องยาวกว่านี้
นี่ก็ได้
บ่ได้ลองเบิ่งคันนะ ลองเบิ่งคันนะคันนะคันนั้นถึกแล้วก็ ก็เอาตัวนี้ยับมาพี่
มันสิบ่คือกันบ่ คือกัน เอาลองเบิ่ง
มันก็สิคิ้วแล้วเนี่ยว่า
คิ้วเหรอ
เอาแต่อวยบ่ให้มันหากัน
อืม
กล้วยลายก็มันสิ
อืม
หลุดได้พอ
เพราะมันอยาก เนี่ยมันก็ต้องหากันเนี่ย
เออคนเฮาคือกันแหละ
หยุดหยุดโมเมนต์เขาเฮ็ดแนวไหนวะ
ก็เฮ็ดในนี้แหละ ก็บิดสายพานในนี้แหละ
เขาบิดแนวนี้วะ
เออ
เออ
แต่ว่าสายพานเขามันยาวกว่านี้ กลับด้านมา
เอาลองเบิ่งก็ได้
เออ
เออได้อีดอกซ้ำนี่
เออ
เออนี่ดิ
เออ
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เฮ็ดดีจังบักสัง
บ่ได้อยู่
เออได้ได้ซ้ำนี่คิ้วแน่ก็ยามัน
เอามันก็
โอ้ โอ้ แห้ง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  โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี จะมักสังจะมักสัง ตัวหาใหม่มาตอกไว้อยู่นี่คันโตบ่อยากถือตอกแล้วสวิงข้างไว้ทางกลางตอกลักสองอันฮะ โอ้แก้วแก้วแก้ว ให้เวลาอยู่ สามสองชั่วโมงไป เออ เยี่ยมเฮ็ดดีเฮ็ดดี คอยเร่งก็ไล่นะหมอกซ้ำเก้า บ่ลื่นกันไปได้ดอก มาขั้นนี้บัดนี้พี่น้องเดี๋ยวเราเตรียมขั้นนี้กันเนาะ ตอนนี้เรา เตรียมมานี่แล้วเนาะพี่น้อง มี รถสองคันมือนี่นะจะบกไว้มีรถบาซุกกับรถหนองเปาะเนาะ มาสูบน้ำกัน อันนี้เป็นโฟมก้นหอยอันนั้นเป็นโฟมพญานาคพี่น้อง สองอัน ลองสูบเบิ่ง โฟมก้นหอยเขากะใส่เวลาโดนเติบแล้วเนาะซ้ำที่แล้ว แต่นี่หอบนี้เท่าไหร่อ่าโฟม อันนี้พญานาคว่าน้ำอาจจะแล้วแป๊บเดียว แรกๆน่าจะยังบ่ทันมีหยังเนาะ โต้งป้าไว้ ได้แล้วได้แล้ว โอเค ได้แล้วซ้ำนี่ หาบอลนั่งไปหานั่งกินข้าวอยู่ผม ล้างคันมันวันนี้พี่น้อง เพราะว่า ย่ามนี่น้ำข้างนี้มันหลายกว่าเนาะมันหลายซ้อนกันกันหันมันก็เลยยาน ยันกู้มันอยู่ ปลาขึ้นหลายขนาดได้เลย
เอาไปวิดีโอแล้ว ไปวิดีโอแล้ว ลงไปเลยไปสู้ ไปแล้วไป เอากูปากให้นะบอส
มันย่านเปียกยังมันน่ะก็ลงลงป่า
นะ โยนในเรื่องนี้
ไป
โยนในเรื่อง
เอา มาใส่อยู่ในไฟ หากลุ่มใหม่มามาใส่ที่สูตรที่ยืนเบิ่ง เออ ฮะ มันได้ อยู่หรือว่าทำ
ยังแล้ว
คุณพระที่เบื้องเรากูเท่
เออมาใส่ใส่
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมาถ่าย
เอาเชือกดูมัดเอา แดง
เออเสือกมามัดดึงไว้ ดึงไว้ให้ครบมัน
เชือกที่นี่ใช่
เชือกต้นนะ เออนะ เอาไป
เออ
เอาเอาใส่มาเอาใส่เบิ้ลครับ เนี่ยเอาใส่เบิ้ลนะ
เออ
ได้แล้วได้แล้วตอนนี้ อ่าจังป่านมันอีกหอบนึง อ่าเบิ่งก่อนว่ามันสิหล่นอยู่บ่ มันหล่นกับปะมันเสีย มา โอ้ thank you โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ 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 โอ้เขาหำกูได้บ่จัก โอ้ จามัน จะปิ้ง ปล่อยมันเอาหำมาต้องขามัน เฮ้ยแล้วย่านปิง ไอ้โก้ยคนโตบักง่ายไปย่านปิง ลูฟี่ลูฟี่เบิ้งเบิ้ง มันเลยนะสิเที่ยวไปเที่ยวมาอันนี้ อยาอยาอยา ตอนนี้แป๊บเดียวโบกลงเป็นเท่าไรเดี๋ยวเนาะพี่น้อง น้องครับ สำหรับพื้นที่อันนี้ครับผู้ลงเป็นเท่าไรขอบแล้วเนาะ เท่าไรขอบมือแล้ว คาดว่าบ่น่าจะถึงเพนก็ได้อันนี้แหละ เออเอาใส่ <laughs> เล็กหน่อยมันก็มาม่วนมันพี่น้อง เออเอาใส่เอาใส่ส่วนมาใส่หำ ส่วนเอาต้มไกลๆเด้ออย่ามาส่วนอยู่หนามันมันสิโยด บ่ต้องควัดเอาไหนนี่ตีมันสิโยด ไปควัดเอาอยู่นอกผู้ เออมันสิเจือน เออ ส่วนมาส่วนมาระวังปิงเข็มเขาหูกดนะเด้อ <laughs> อันนี้พื้นที่ นั่งกินเบียร์พี่น้องบ่แม่นนั่งกินข้าวหรอก มื้อนี้มีเมานะ ปวดหัวมาหลายมื้อพี่น้องมื้อนี้มา พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ป่าเนาะ ส่วนหมู่ส่วนอ้ายเอื้อน้องมาหลินน้ำกัน ส่วนไอ้ดอนยืนเพิ่นน่าจะบ่ว่าง ส่วนไอ้ดอนส่วนบ่าวเอมา บ่าวเอก็ส่งสติกเกอร์มาซื่อๆ ส่วนบ่าวคำสิงนะมื้อนี้บ่าวคำสิงเพิ่นมาแต่อันนั้นเพิ่นจบทหารนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละคันมีโอกาสสิถ่ายคลิปนำเพิ่น โหทางไหนก็จักเฮ็ดอีหยัง ลบไปลบมาบ่แล้วจักเทื่อ